เรื่องนี้ต้องคุย โดยแนท นรินทร์พัฒน์
เครื่องเล็มขนน้องชาย KAÏ GROOMING ยอดขายอันดับหนึ่งของไทย หมดปัญหาขนรุงรังด้วยนวัตกรรม SAFETECH ปลอดภัย ไม่บาด ไม่คัน ขนขึ้นใหม่ไม่เป็นต่อ ให้คุณได้สะอาดมั่นใจไปกับ KAÏ GROOMING นะครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่เรื่องนี้ต้องคุยนะครับ ทางดูบอลกับแนทครับ เจอกันในช่วงค่ำๆเหมือนเช่นเดิมนะครับ คลิปวันนี้เนี่ยเราจะมา ต่อยอดกันนะครับ จากคลิปเมื่อช่วงเช้าในรายการ Bloody Hell นะครับ ซึ่งเราก็ได้พูดถึงภาพรวมในเกมไปพอสมควรแล้ว นะครับสำหรับท่านใดก็ตามที่เพิ่งจะมารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกของวันนะครับ ผมก็จะสรุปว่า เนื้อตัวเกมนี้เป็นยังไงบ้าง อันดับแรกคือทีมลำบากนะครับในช่วง 82 นาทีแรกกับสกอร์ที่ตามหลังอยู่ 0-1 นะครับ ก็ ยังมีปัญหาในเรื่องของการเสียบอลง่าย จบสกอร์ไม่คมนะครับ แล้วก็จังหวะโต้เร็ว ก็เกือบที่จะ ทำให้ทีมไม่ได้แต้มในเกมนัดนี้นะครับ จังหวะการโต้กลับของคามาดินซูเลมาน่า เลนิโรเอาไม่อยู่ นะครับ ก็ยังดีครับที่เอาละอันดับแรกโอนาน่านะครับ3เซฟในช่วงต้นเกมมันสำคัญนะทำให้ทีมเนี่ยยังไม่เสียประตูตั้งแต่แรก นะครับ อาจจะโอเคเสียไปลูกนึงจากลูกเตะมุมนะครับ แต่ก็ยังมี3เซฟอยู่ว่าไปแบบแฟร์ๆแบบนี้สำหรับโอนาน่านะครับ ในเคสของมาไตสลิก ผมชอบเขามากในการเล่น เกมเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ จังหวะในการเข้าเสียบเข้าสกัดบอล แม่นยำดุดันนะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับ เสียบหนักเสียบเด็ดขาด โดยเฉพาะตอนที่ไปเล่นเซนเตอร์ฝั่งขวาในช่วงท้ายเกมแทนเลนิโยโรเนี่ย อันนี้คือชัดเจนเลยว่าการเข้าบอลของเดลิกใส่คามาดินซูเลมาน่าเนี่ยความหนักนะครับ ความแน่นอน นะครับ และการเป็นเซนเตอร์ตัวใหญ่ๆที่ขู่ ตัวรุกฝั่งตรงข้ามได้ เดลิกทำให้เห็นนะครับ คือไม่ใช่ว่าโยโรไม่เก่งนะครับ หรือว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วน้องคนนี้ไม่ work แน่ๆ ไม่ใช่นะครับ น้องยังอายุน้อยมากนะครับ ก็อาจจะต้องสั่งเสริมประสบการณ์ไปนะครับ แล้วก็บวกกับว่าเกมเนี้ย อโมริมใช้วิงแบ็กฝั่งขวาเป็นอามัด ซึ่งอามัดเนี่ยนะครับเขาก็จะเด่นในเรื่องเชิงรุก ฉะนั้นบางจังหวะตอนที่อามัดดันสูงขึ้นไป นะครับ แล้วก็ลงไม่ทันจริงๆเนี่ยโยโรรับภาระหนักหน่อยนะครับในการรับมือจังหวะโต้กลับของฝั่งเซาท์แฮมป์ตันนะครับ ซึ่งเซาท์แฮมป์ตันในเกมนี้ภาพรวมเนี่ยพวกเขาก็มาเล่นเต็มที่นะครับ ส่วนหนึ่งก็ต้องชื่นชมว่านี่คือทีมที่เก็บได้ 6 คะแนนในลีกก่อนหน้านี้ แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นใน part ของการโต้กลับ หรือว่าตั้งเกมรับนะครับ ก็ยันแมนยูไนเต็ดได้ 82 นาทีอะ <laughs> นะครับ ฉะนั้นเนี่ยเซาท์แฮมป์ตันมีปัญหา เหมือนเดิมๆก็คือจบสกอร์ไม่คมและเกมรับไปพลาดกันเองอย่างจังหวะลูก 3 เนี่ยนะครับ ฉะนั้นเซาท์แฮมป์ตันก็เล่นได้ดีครับ แต่ว่า แมนยูไนเต็ด ฉกฉวยโอกาสนะครับแล้วก็สู้ในช่วงท้ายจนได้3คะแนนมาได้ที่เหลือตัวที่ผมชอบอามัดเนี่ยคงไม่ต้องพูดถึงนะแพทริกฮีโร่อยู่แล้ว จันดูจอชัวเซิร์กซีลงมา แล้วก็เก็บบอลแดนบนได้ดีกว่าราสมุสฮอยลุนชัดเจนครับ แต่ว่าวันนี้เจ้าของ เนื้อหาในคลิปนะครับน้องที่สมควรจะได้คลิปของตัวเองสักหนึ่งคลิปเต็มๆในรายการเรื่องนี้ต้องคุยวันนี้ผมต้องให้เขาจริงๆกับโชบี้คอลลิเยอร์ครับ โชบี้คอลลิเยอร์กลายเป็นนักเตะที่ผมว่าแฟนๆหลายๆท่านเริ่มจะให้กำลังใจโดยเฉพาะฟอร์มในเกมเจอกับอาร์เซนอล นะครับเขาลงเล่นนาที 81 นะครับในเกมเจอกับทีมปืนใหญ่ นะครับลงสนามในช่วงเวลาปกติไป 10 นาทีบวกกับช่วงต่อเวลาพิเศษอีก 30 นาทีสถิติชัดเจนนะครับช่วยเกมรับนะครับหรือว่ามี action ในการเล่นเกมรับเนี่ยนะครับทั้งหมด 8 ครั้งแล้วก็เคลียร์บอลไปทั้งหมด 3 ครั้งนะครับเป็นตัวคอยปัดกวาดเช็ดถูนะครับหน้า3เซนเตอร์แบ็กแล้วก็ทำให้แมนยูไนเต็ดเนี่ยรักษาสกอร์ที่เสมอกับอาร์เซนอล 1-1 ได้นะครับแม้ว่าจะเหลือผู้เล่นเพียงแค่ 10 คนก็ตาม ในเกมนัดนี้ครับ รูเบน อโมริม ตอนต้นเนี่ยนะครับเขาส่งเอาทาง อูกาเต้นะครับจับคู่กับทางคอบบี้เมนู ในช่วง ต้นเกมครับแต่ทีนี้เนี่ยพอเราเห็นพลังงานของอูกาเต้เริ่มหมด นะครับอโมริมก็เปลี่ยนตัวเร็วนะครับนาที 54 โดยประมาณก็ถอดอูกาเต้ออกแล้วก็ส่งคอลเลเยอร์ลงมานะครับคอลเลเยอร์เนี่ย จุดเด่นของเขาคือพลังงานนะครับเราจะเห็นว่าตัวสำรองเนี่ยก็มีคาเซมิโร่อยู่นะครับแต่ว่าสุดท้ายอโมริมก็เลือก คอลเลเยอร์ก่อนอย่างน้อยนะครับ การวิ่งเยอะๆความขยันความสดนะครับความบดบี้นะครับความพยายามที่จะไล่บอลนะครับมันก็ทำให้คอลเลเยอร์มีประโยชน์กับเกมนัดนี้ นะครับสถิติของคอลเลเยอร์ในเกมนัดนี้ก็คือสกัดบอลสำเร็จ 100% แล้วก็จ่ายบอลสำเร็จเนี่ย 95% นะครับในจังหวะที่เขาเล่นง่ายๆครับไม่ต้องเล่นยากคือไอการจ่ายบอลสำเร็จ 95% คือไม่ต้องสืบครับคือบางจังหวะมันก็เป็นการส่งให้เพื่อนง่ายๆนั่นแหละนะครับให้แล้วไปนะครับจับบอลแล้วก็จ่ายบอลฝากบอลให้เพื่อนอะไรแบบนี้คือเราคงไม่ได้เห็นโทบี้คอลเลเยอร์โอ้โหวางบอล killer pass วางบอลยาวๆไกลๆเหมือน playmaker คือคงไม่ใช่แบบนั้นหน้าที่ของคอลเลเยอร์คือตัวที่สร้างความสมดุล ให้กับ แดนกลางของทีมนะครับแล้วก็เป็นพลังงานคือ กลางสมัยนี้พอมีพลังงานเข้ามาช่วยด้วยเนี่ยอย่างน้อยผมว่า ทำให้เพื่อนเหนื่อยน้อยลง นะครับ ช่วงครึ่งหลังเนี่ยกลายเป็นว่าพออูกาเต้ถูกถอดออก คอลเลเยอร์กลายเป็นมิดฟิลด์เชิงรับคนเดียวในทีมนะครับฉะนั้นหมายความว่านอกจาก3เซนเตอร์แบ็กแล้วก็ผู้รักษาประตูอย่างโอนาน่าเนี่ยนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นวิงแบ็กฝั่งซ้ายที่เป็นแบ็กธรรมชาติอย่างมาสราอุยแล้วเนี่ย คอลเลเยอร์ต้องมารับผิดชอบเกมรับเยอะมากๆนี่คือหน้าที่ความรับผิดชอบที่รูเบน อโมริมให้กับเขานะครับในช่วงทั้งครึ่งเวลาหลัง โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่สกอร์ตามอยู่0-1ด้วย นะครับแต่คอลเลเยอร์ลงมาเนี่ยทำตาม job นะครับจังหวะที่ดันเกมขึ้นมานะครับ จับบอลพลิกให้บอลกับเพื่อนง่ายๆนะครับหรือว่าจังหวะที่ต้องเล่นเกมรับนะครับคอลเลเยอร์ก็รับผิดชอบจังหวะที่ต้องเข้าบอลเข้าสกัดบอลได้ดี นะครับสุดท้ายเนี่ยรุ่นพี่หรือว่าเพื่อนๆนะครับสามารถที่จะทิ้งคอลเลเยอร์ไว้อยู่ด้านหลังได้แล้วก็ดันเกมรุกเติมไปให้หมด เพราะสุดท้ายเนี่ยนะครับเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ย นะครับ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย แมนยูไนเต็ดส่งตัวรุกลงมาเรื่อยๆ นะครับส่งเอาเซิร์กซีลงมาแทนฮอยลุนเนี่ยเปลี่ยนตามตำแหน่ง นะครับแต่ว่าช่วงท้ายเนี่ย อาโมริมถอดเอามาสอุยที่เป็นวิงแบ็กออกแล้วก็ส่งเอริเซนลงมาตรงนี้สำคัญ นะครับเพราะว่าต้องเอากานาโชไปเล่นวิงแบ็กฝั่งซ้ายกานาโชเนี่ยเขาเป็นปีกธรรมชาติเขาเด่นเกมรุกอยู่แล้วฉะนั้นเท่ากับว่าในช่วงท้ายเกมนะครับ อโมริมเนี่ย ใส่นักเตะที่เด่นเกมรุกไปทั้งหมด6คน นะครับมีบรูโน่นะครับมีกานาโชมีเซิร์กซีนะครับมีแอนโทนีมีอามัดแล้วก็มีเอริกเซนทั้งหมด6คน นะครับถ้าโดนสวน นอกจาก3เซนเตอร์แล้วก็จะต้องเหลือแค่คอลเลเยอร์ ที่คอยป้องกัน นะครับ ผมว่ามันเป็นบททดสอบที่ หนัก ของอโมริมที่จะทดสอบคอลเลเยอร์ว่าไหวไหมในเกมต่อๆไปเพราะว่า สมมุติว่าเกมไหนอูกาเต้เล่นไม่ได้นะครับหรือต้อง rotation เนี่ย ในช่วงเวลาที่ คุณซื้อมิดฟิลด์เข้ามา อาจจะยากแล้วนะครับเพราะว่า คือเวลาในตลาดเนี่ยโอเคมันอาจจะเหลือครึ่งเดือนก็ตามนะครับ แต่ผมเชื่อว่าแมนเต็ดไม่น่าจะเสริมมิดฟิลด์ตัวหลักๆตัวท็อปๆเข้ามาตลาดรอบนี้แน่ๆถ้าจะต้องไปเสริมจริงๆก็น่าจะเป็นช่วงซัมเมอร์ ฉะนั้น ในเคสที่สมมุตินะครับสมมติคาเซมิโร่ยังอยู่กับทีมต่อในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังหรือสมมติคาเซมิโร่ไปซาอุ และหาตัวแทนไม่ทัน สุดท้ายเนี่ยวันใดก็ตามที่อูกาเต้ไม่ไหวหรือต้องพัก มันก็ต้องลองใช้โทบี้คอลเลเยอร์นะครับและคอลเลเยอร์ก็ไม่ทำให้อโมริมผิดหวังนะครับในเกมวันนี้ นะครับ คอลเลเยอร์เนี่ยด้วยประโยชน์ของเขาเล่นได้หลายตำแหน่งนะครับคือหลายบทบาทด้วย จะเล่นเป็นกลางตัวต่ำเบอร์ 6 ก็เล่นได้จะเล่นเป็นสไตล์ box to box Dynamo เบอร์ 8 ก็เล่นได้ นะครับจะให้เล่นเป็นกลางรุกอ่ะ ก็พอทำได้ หรือว่าจากข้อมูลของข่าวอันก้าครับจาก The Athletic นะครับผู้สื่อข่าวสายแท็กติก ด้วยความที่คอลเลเยอร์อีกหนึ่งจุดเด่นของเขานะครับ นอกจากการจ่ายบอลการสกัดบอลนะครับเขายังลำเลียงบอลขึ้นหน้าคือเป็นคนที่เลี้ยงบอลติดเท้าพาบอลขึ้นหน้าได้แบบ เนิบเนิบนะครับแบบไม่ได้จับบอลยาวหรือว่าเสียบอลง่าย นะครับมันก็ทำให้คอลเลเยอร์เล่นได้หลายตำแหน่งนะครับเล่นวิงแบ็กก็ได้มิดฟิลด์ก็เล่นได้หมด ที่พูดมาไม่ได้จะอวยว่าโอ้โหเก่งเวอร์นะครับคือน้องก็เป็นดาวรุ่งแหละนะครับ มาตรฐานของฝีเท้าเนี่ยมันคงยังไม่เท่ากับรุ่นพี่ๆอายุ20กว่าๆอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า ก็ใช้คำว่าในฐานะดาวรุ่งคนหนึ่งถ้าจะจับมา rotation จับมาสลับ นะครับจับมาปั้นก็ถือว่ามีแววที่จะใช้ได้ในระยะยาวๆนะผมว่าบวกกับประสบการณ์ที่ น้องเคยเล่นอยู่ที่ไบรตันด้วยเนี่ย basic นะครับ ในการ เล่นกับลูกบอลนะครับในการเล่นเกมรับในการยิงตำแหน่งในการต่อบอลขึ้นไปจับบอลให้บอลอะไรอย่างเงี้ยนะครับคิดว่าพอทำได้ ฉะนั้น ผมคิดว่า เราเหมือนได้กองกลางตัวใหม่เข้ามาเสริมอีกคนหนึ่งเลยนะครับ จากการที่คอลเลเยอร์ได้กลับมาเล่นชุดใหญ่อีกครั้งเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคอลเลเยอร์เคยได้ลงเล่นบ้างนะครับในยุคของเอริกเทนฮาก จำกันได้คือเกมแดงเดือดที่เจอลิเวอร์พูลที่แพ้ 0-3 คอลเลเยอร์ได้เล่นในช่วงครึ่งหลังทั้งครึ่งนะครับแต่ว่าเกมนั้นก็แพ้ไปหลังจากนั้นคอลเลเยอร์ก็มีปัญหาในเรื่องของสภาพร่างกาย แล้วก็เป็นช่วงที่แมนยูไนเต็ดต้องเปลี่ยนโค้ชจากเทนฮากเป็นอาโมริมพอดี นะครับหลังจากช่วงประมาณเดือนพฤศจิกายนเราก็จะเห็นว่าประมาณปลายปีนะครับปลายเดือนธันวานี่แหละ คอลเลเยอร์ก็มานั่งสำรองอยู่ตลอด นะครับแต่ก็ยังไม่ได้โอกาสลงสนามสักทีจนกระทั่ง หลักๆก็คือเกม FA Cup ที่เจออาร์เซนอลครับแล้วก็มาต่อยอดด้วยเกมนี้กับเซาท์แฮมป์ตันนะครับ ฉะนั้นผมว่ามันคือนิมิตหมายที่ดี นะครับคือดูแล้วมีแววอ่ะบางทีกลางแมนยูไนเต็ดนะไม่จำเป็นต้องไปเล่นเหนือชั้นอะไรมากมายขอแค่ทุ่มเทมุ่งมั่นตั้งใจ นะครับแล้วก็ เล่นง่ายๆ นะครับทำประโยชน์ให้กับทีมนะครับใน part ของเกมรับเนี่ย พอเสียบอลปุ๊บรีบแย่งบอลคืน นะครับเพื่อนทำเสียบอลรีบวิ่งไปช่วยเพื่อนแย่งบอลกลับมาจังหวะได้บอลกลับมาเนี่ยให้ง่ายๆ นะครับ ให้บอลในลักษณะที่เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนนะครับเก็บบอลไว้กับตัวให้ดีไม่เสียบอลอะไรแบบเนี้ย นะครับซึ่งผมว่าอ่ะคือคงไม่ได้บอก 100% ว่าคอลเลเยอร์จะประสบความสำเร็จกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแต่ผมคิดว่ามัน มีแววอะนะครับแล้วก็ ขอแค่ผมว่าคอลเลเยอร์ คงไว้ซึ่งความทุ่มเทมุ่งมั่นแบบนี้ต่อไป นะครับก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ ถูก Academy ปลุกปั้นขึ้นมาแล้วก็ผมหวังว่าแล้วกันนะครับ จะ สามารถใช้คอลเลเยอร์นะครับสลับเป็นตัวจริงได้ในบางเกม หรือว่าเป็นตัวสำรองที่มีคุณภาพของทีมได้ ก็ในช่วงที่ อามัดนะครับดาวรุ่งของทีมก็โชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยม เมนูก็เริ่มกลับมากับอยู่กับร่องกับรอยแล้วนะครับก็จะมีคอลเลเยอร์ดันขึ้นมาอีกคนหนึ่งนั่นเองนะครับ เอาล่ะ ทุกท่านคิดเห็นอย่างไรนะครับกับโทบี้คอลเลเยอร์ ยังไงก็สามารถที่จะ ฝากคอมเมนต์ของท่านได้นะครับที่ด้านล่างตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ฝากไว้นะครับกับ ผู้สนับสนุนของรายการเรื่องนี้ต้องคุยนะครับกับ KAÏ GROOMING นะครับเครื่องเล็มขนน้องชาย ยอดขายอันดับหนึ่งของไทย นะครับ ก็เพิ่มความมั่นใจ นะครับ ขนาดเล็กกระทัดรัดใช้ง่ายนะครับ แล้วก็ใช้แล้วโล่งสบายที่สำคัญขนไม่เป็นตอด้วยนะครับ ก็เพิ่มความสะอาดเพิ่มความมั่นใจให้กับเราเองนะครับ กับทาง KAÏ GROOMING นะครับ มีหลากสีให้เลือกนะครับ มีสีดำสีเบจแล้วก็สีฟ้าให้เลือกแบบนี้ โปรโมชั่นดีๆอยู่ที่ด้านล่างนะครับ ที่ทั้งปักหมุดเอาไว้นะครับ แล้วก็อยู่ที่ description ยังไงฝากไว้กับ KAÏ GROOMING นะครับ แล้วก็ท่านใดก็ตามที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อยากจะเป็นกำลังใจกันต่อก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกด 3 ปุ่ม <laughs> ปุ่มละครั้งพอนะครับ แล้วก็ฝากไว้นะครับ กับท่านใดก็ตามที่อยากจะลงโฆษณากับรายการเรื่องนี้ต้องคุยนะครับ ยังไงฝากช่องทางในการติดต่อนะครับ ฝากแอดไลน์ไปที่ @talk to net ครับ ตามที่ปรากฏอยู่ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวันต่อๆไปนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ ส่งกำลังใจให้กับโทบี้คอลเลเยอร์ดาวรุ่งของเรา สวัสดีครับ